นะครับ
ค่ะ
รองผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินนะครับคุณหมอสามารถครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับล่าสุดเอาตัวเลขยืนยันผู้ที่ได้รับบาดเจ็บตอนนี้เท่าไหร่นะฮะ
ตอนตอนสามทุ่มครึ่งสองร้อยเก้าสิบหกครับ
สองร้อยเก้าสิบหกมีอาการสาหัสเท่าไหร่ครับ
คือรายละเอียดนี่ยังจะบอกไม่ได้เลยครับเพราะว่าทางห้องฉุกเฉินแต่ละแต่ละแห่งเขายังไม่รายงานกลับมายังไม่มีเวลาที่ตรวจสอบนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะสองร้อยเก้าสิบหก
ก็เบื้องต้น
ครับ
สองเก้าหกครับ
สองร้อยเก้าสิบหกนี่คือส่งไปทั้งหมด
ค่ะ
ตัวเลขตัวเลขตรงนี้กี่โรงพยาบาลครับ
ครับครับ ตอนนี้ก็สิบห้าแล้วครับ
สิบห้านะครับมีรายงานผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์กี่คนแล้วครับ
ค่ะ
คือถ้าที่รายงานมายังยังยังไม่คือทางโรงพยาบาลยังไม่สรุปรายละเอียดมาให้นะครับ
ครับ
เพราะว่าในส่วนตอนนี้เขาจะต้องเช็ครายละเอียดดูว่าเกิดจากอะไรคือในในประเด็นที่คนเสียชีวิตเนี่ยจะต้องใช้เวลาดูนิดนึง
อืม ครับ
นะครับเอาข้อมูลให้ชัดเจนนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะเพราะว่าตรงนี้ที่ส่วนใหญ่ที่เป็นข้อมูลที่รถ ambulance เอาไปส่งที่โรงพยาบาลนะครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ปัญหาของการรับผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี่มีตรงไหนบ้างฮะ
อะไรนะครับโทษนะครับ
ปัญหาของการรองรับผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ตอนนี้มีปัญหาตรงไหนไหมครับ
ก็ก็ประเด็นก็เกี่ยวเรื่องการนำส่งส่งไปที่โรงพยาบาลครับ
ค่ะอย่างเมื่อ
ครับ
เนื่องจากว่ามีปริมาณคนไข้เยอะเยอะในระดับหนึ่งทางห้องฉุกเฉินแต่ละแต่ละแห่งอาจจะไม่ไม่เพียงพอที่จะดูแล
บาดเจ็บเองเนี่ยเรากำชับเรื่องของความปลอดภัยหรือว่า วางมาตรการแผนความปลอดภัยสำหรับบุคลากรของตัวเราเองเนี่ยยังไงบ้าง
ครับนั่นคือคืออันนี้เป็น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 แนวทางปฏิบัติของเราครับเราจะไม่เข้าไปในกลุ่มที่เสี่ยงที่ปะทะกันนะครับหลังจากที่ปะทะกันมีคนเจ็บแล้วก็จะเข้าไปดูแลนะครับเราจะไม่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะทุกคนจะดูแลระวังตัวเองในส่วนนี้นะครับงั้นบุคลากร
ครับ อืม
ค่ะ
แต่โชคดีที่เราทุกฝ่ายให้ความร่วมมือดีครับจะทำ
ครับ
ค่ะ
ให้การทำงานไม่มีอุปสรรคมากเท่าที่ควรครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ อ่าแล้วครับขอบคุณนะครับ
ครับครับ
ค่ะ เดี๋ยว
สองร้อยเก้าสิบหก สองร้อยเก้าสิบหกรายนะฮะศูนย์การแพทย์ศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินรายงาน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะเดี๋ยว
เวลาประมาณสามทุ่มครึ่งที่ผ่านมาล่าสุด
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวให้ทีมงานช่วยตามนักข่าวจากที่เวทีราชประสงค์หน่อยละกันนะคะเพราะว่ามีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นที่ราชประสงค์ด้วยนะคะจะได้คุยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ครับ ครับผมมี
เออ เชิญค่ะ
รายงานเพิ่มเติมที่บริเวณสะพานสะพานผ่านฟ้าลีลาศนะครับหลังจากที่มีเหตุการณ์ปะทะกันนะครับ บอกว่ามีรายงานว่าหนึ่งในผู้บาดเจ็บนี้ก็ยังมีผู้สื่อข่าวต่างประเทศของสำนักข่าว เอ ที ซี News นะครับ ซึ่งถูกกระสุนปืนเข้าที่บริเวณหน้าแข้งซ้ายได้รับบาดเจ็บ ก็ล้มลงไปพร้อมกับกล้องที่ใช้ถ่ายภาพอยู่นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็ทหารนะครับที่ถูกตี ที่ศีรษะจนฟันหน้าหักนะครับ
ค่ะ
ตอนตอนนี้คือเท่าที่ได้รับรายงานเนี่ย บริเวณสะพานผ่านฟ้านี่นะครับ หลังจากเหตุการณ์ปะทะกันก็มีผู้ชุมนุมที่ถูกลำเลียงส่งโรงพยาบาลเนี่ย เพื่อรักษาอาการจากการถูกแก๊สน้ำตาประมาณกว่า ยี่สิบ รายแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากทั้งกระสุนยางศีรษะแตกและเข่าแตกด้วย
ค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเมื่อสักประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาคุณนพดลศรีทวีกาศรายงานเข้ามานะคะว่า
ครับ
มีเหตุปะทะกันเกิดขึ้นที่บริเวณแยกคอกวัวจนถึงโรงเรียนสตรีวิทยาสรุปแล้วเนี่ยมีทหารถูกยิงเสียชีวิตทันทีที่เกิดเหตุหนึ่งนายนะคะแล้วเจ้าหน้าที่ก็ลำเลียงทหารบาดเจ็บอีกเป็นร้อยส่งโรงพยาบาลเบื้องต้นมีความเป็นห่วงอยู่นะคะว่าโรงพยาบาลต่างๆในห้องฉุกเฉินจะเพียงพอหรือเปล่านะคะเพราะว่าตอนนี้มีบางโรงพยาบาลเนี่ยอย่างวชิระพยาบาลเนี่ยเริ่มออกมาบอกแล้วนะว่าห้องฉุกเฉินเนี่ยอาจจะรองรับมากกว่านี้ไม่ไหวแล้ว
ที่แยกคอกวัวรายงานสักครู่นี้คือทหารใช่ไหมฮะที่เสียชีวิต
ใช่ใช่ ใช่ค่ะทหารเสียชีวิต
นะฮะ ก็เท่ากับว่าตั้งแต่ได้รับรายงานมาเนี่ยนี่เป็นรายงานแรกที่ได้รับรายงานว่าฝ่ายทหารเสียชีวิตหรือเปล่า
ใช่แต่ว่าตอนนี้ตัวเลขยังไม่นิ่งนะคะแต่ว่าที่คุณนพดลรายงานมาเนี่ยที่เมื่อสักครู่เนี่ยที่จุดนี้เนี่ยคือเสียชีวิตทันที
อืม อืมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่รายงานเสียชีวิตนี่จะเป็นทางเสื้อแดง
นะณที่เกิดเหตุเลย ใช่ค่ะ
กับทางช่างภาพนะฮะ
ค่ะ
เราจะไปตรวจสอบที่สะพาน
อ๋อเหรอคะ
ค่ะก็คือคนที่นำเข้ามาเนี่ยไม่เห็นนะคะ เห็นแต่ว่าคุณคุณณัฐวุฒิเนี่ยเป็นคนรอรับอยู่ด้านบนค่ะ
ค่ะค่ะ
อ๋อครับครับเอาละครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับนี่เป็นยืนยันคุณปิยนุชก็เห็นกับตามาเลยว่ามีการนำศพนะฮะขึ้นไปบนเวทีของสะพานผ่านฟ้าเพื่อที่จะนำไปโชว์ยืนยันกับทาง ผู้ชุมนุมเสื้อแดงนะครับว่ามีมีผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์แต่ว่ายังไม่ได้รับยืนยันนะครับว่าผู้ที่ ถูกนำศพขึ้นไปโชว์ที่บริเวณบนเวทีเนี่ยเป็นฝ่ายไหนนะฮะก็เป็นชายวัยกลางคนอายุประมาณสามสิบกว่า
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะตอนนี้ความเป็นห่วงก็คือสถานพยาบาลต่างๆจะรองรับคนป่วย